นี่ค่ะผู้จัดการ นี่ของฉันค่ะ
คุณไม่ผ่านนะคะ
ทำไมล่ะคะ คุณยังไม่ได้สัมภาษณ์ฉันเลยนะคะ
ก็ฉันเลือกคนนี้แล้วนี่ค่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ขัดค่ะ
แต่ว่าคุณยังไม่ได้ดูเรซูเม่เลยนะคะ ทำไมถึงตัดสินใจไวจังอะหรือว่า ในซองมันมีอะไรคะ
นี่เธอ
แย่งของจากมือผู้ใหญ่ได้ยังไงไม่มีมารยาท
อ๋อ ที่คุณไม่เลือกฉันเนี่ย เพราะว่าฉันไม่ได้แนบเงินไปในซองเหมือนเขาใช่ไหมคะ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย
อ๋อ มีการยัดเงินกันนี่เอง ถึงว่าตัดสินใจเร็วเชียว ฉันจะไปฟ้องท่านประธานว่าคุณสองคนทุจริตการสมัครงาน
จ้ะ อยากฟ้องก็ฟ้องเลย แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ใช่คนดีหรอกนะ แย่งเอกสารจากมือคนอื่นไปแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีมารยาทใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มีมารยาท
ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย ฉันจะรู้ได้ยังไงว่ามีการยัดเงินเกิดขึ้นอ่ะ
นี่เธอ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย เธอใส่ร้ายฉันอยู่นะเนี่ย เธอรู้หรือเปล่า
คุณทิพย์ครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะท่านประธาน
ท่านประธาน ดีเลยค่ะ พอดีว่าฉันมาสมัครงาน แต่ว่ายังไม่ทันได้สัมภาษณ์เนี่ย เขาก็ตัดสิทธิ์ฉัน เพราะว่าฉันไม่ได้แนบเงินไปเหมือนคุณคนนี้ค่ะ
ท่านประธานคะ น่าจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันนะคะ ผู้หญิงท่านเนี้ยค่ะ เขาลืมเงินไว้ในซองเรซูเม่ คือดิฉันเห็นแล้วค่ะ ฉันกำลังคืนเขา แต่ผู้หญิงคนนี้เขาแย่งไปก่อนนะคะ
ผมรับคุณสองคนเข้าทำงาน
ท่านประธานคะ ตำแหน่งนี้เรารับแค่คนเดียวนะคะ
จัดการตามนี้แหละครับ เดี๋ยวผมคุยกับฝ่ายบุคคลเอง
ค่ะ
นี่ ไอ้ที่เธอทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหรอ
นี่เธอสมัครงานสายนี้มา เธอไม่รู้จริงๆเหรอที่ฉันทำอยู่เขาเรียกว่าอะไรอะ
ทำไมฉันจะไม่รู้ฉันอยากรู้มากกว่าว่าเธอจะตอบฉันยังไง
หรอ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
ถึงเรื่องงานฉันจะสู้แกไม่ได้ แต่เรื่องอื่นฉันสู้ได้แน่นอน
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบจัดการให้เลยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
งานไม่ผ่าน
ทำไมล่ะคะผู้จัดการ ฉันก็ทำตามที่คุณสั่งทุกอย่างเลยนะคะ
แน่ใจแล้วเหรอว่าทำตามที่ฉันสั่งทุกอย่าง แล้วเนี่ยทำไมถึงเป็นภาษาอังกฤษ
ก็โปรเจกต์นี้ลูกค้าเราเป็นชาวต่างชาตินะคะ เราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษสิคะ ไม่งั้นเขาจะเข้าใจได้ยังไง
นี่เธอกล้าเถียงฉันเหรอ
นี่แนท ขอโทษคุณทิพย์เขาไปสิ เขาเป็นผู้จัดการนะ ไปเถียงเขาเฉดฉอดแบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวจะอยู่ได้ไม่นานนะจ๊ะ
ไปแก้มาใหม่ และถ้าแกไม่แก้ ก็ไปเขียนใบลาออกซะ
ค่ะ
ยังไม่มีใครกินใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณทิพย์ อารมณ์ร้อนๆแบบนี้รับเป็นโกโก้เย็นดีกว่านะคะ
ทำไม แก้วนี้เป็นของเธอเหรอ ฉันไม่อยากกินโกโก้ แต่ฉันอยากกินกาแฟดำมากกว่า
ของฉันเองล่ะค่ะคุณทิพย์ ฉันให้แม่บ้านเขาชงมาให้อะค่ะ แต่ว่าถ้าคุณทิพย์อยากทานก็ทานเลยนะคะ ฉันยังไม่ได้ทาน ส่วนเรื่องงานเดี๋ยวฉันจะรีบแก้ให้ค่ะ
นี่ทำไมกาแฟมันถึงรสชาติแบบนี้เนี่ยฮะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเห็นเมื่อกี้ดาวเขาเทอะไรใส่ลงไป คุณลองถามเขาดูสิคะ
ไม่ใช่นะคะ ดาวไม่เกี่ยวนะคะ คุณทิพย์รีบไปล้างปากก่อนเถอะค่ะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
ไปค่ะคุณทิพย์เดี๋ยวดาวช่วยค่ะ
ไหนดูซิงานถึงไหนแล้ว
คุณทิพย์คะ ดาวซื้อน้ำหอมมาฝากค่ะ ฝากพิจารณาเรื่องโบนัสด้วยนะคะ
หืม แบรนด์เนมซะด้วย ได้สิ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ผู้จัดการคะ ทำไมเงินเดือนของฉันมันถึงหายไปเยอะขนาดนี้ล่ะคะ
ฉันก็ให้ตามผลงาน เธอได้แค่นั้นก็สมกับความสามารถของเธอแล้วนี่
แต่ผู้จัดการไม่มีสิทธิ์มาหักเงินเดือนฉันแบบไม่มีเหตุผลแบบนี้นะคะ
นี่เธอ ฉันเป็นผู้จัดการของเธอนะ ฉันจะทำอะไรยังไงก็ได้ ทำไม เธอไม่พอใจเหรอ
ผมว่าพอได้แล้วครับคุณแนท
ท่านประธานมาพอดีเลยค่ะ คือทิพย์ทนพนักงานคนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ทิพย์ขออนุญาตไล่มันออกนะคะ
คุณทิพย์ขอโทษคุณแนทเขาเดี๋ยวนี้
ท่านประธานคะ ทำไมทิพย์ต้องขอโทษมันด้วยล่ะคะ มันต่างหากค่ะที่ต้องขอโทษทิพย์อะค่ะ
เพราะคุณแนทเขาเป็นหัวหน้าคุณไงครับ คุณแนทเขาเป็นผู้จัดการที่สาขาใหญ่ส่งมาเพื่อตรวจสอบที่นี่
คะ เป็นไปไม่ได้อะค่ะ
ฉันสังเกตพฤติกรรมเธอตั้งแต่สัมภาษณ์งานละ เธอทำผิดกฎของบริษัท นี่เธอรับสินบนไปเท่าไหร่ละ คิดว่าทางบริษัทไม่รู้เหรอ แล้วที่เรายังไม่ลงโทษเธอเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเราต้องการหาหลักฐานให้ชัดเจนต่างหาก
นะคะคือทิพย์ต้องขอโทษนะคะให้โอกาสทิพย์สักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ นะคะคือทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ
ขอโอกาส คุณจะให้ฉันให้โอกาสคุณมาทำลายบริษัทอีกครั้งงั้นเหรอคะ คุณรีบเก็บของแล้วออกไปเถอะค่ะ ฉันไล่คุณออก
คุณแนท
คุณแนทคะ
เธอก็เหมือนกัน ตอนสัมภาษณ์งานทำตัวสกปรกยังไง ตอนนี้ก็ยังทำเหมือนเดิม เธอรีบเก็บของแล้วก็ตามผู้จัดการของเธอไปเถอะ
บอสคะ
ผมให้เวลาพวกคุณครึ่งชั่วโมง เก็บของแล้วออกไปจากบริษัทนี้ซะ
ไหนๆก็โดนไล่ออกทั้งคู่แล้ว ฉันจะเอาของฉันคืน
นี่แกให้ฉันแล้วก็เป็นของฉันสิ
ปล่อย
นี่ของฉันเนี่ยเฮ้ยนี่ บอส อะไรของฉันวะเนี่ย